ก็ขอกราบสวัสดีด้วย
ก็ที่ผมได้สำรวจมาก็ผมเห็น
นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ
พีระมิดแค่อันเดียว แล้วผมไม่เห็นอีกเลย อยู่แค่อันเดียวเนี่ย
แล้ววันนี้เราจะมา มาเลยวะ <laughs> เราไม่รู้เว้ย เราจะมาหา Jungle Temple หรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ
ก็หมดแล้ว
ไม่ต้องหาอะไรหรอกวะ เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกมันไงชน
ต้องปักด้านในด้วย
ชนต้นไม้ตรง ตรงกำแพงพอดี
ใน ไปฮะ
แค่เราจะมารับ
ถึงเวลาที่เราจะลงไปกันแล้วนะฮะ
รับชม เราต้องมารับชมบ้านนะว่าบ้านจะเป็นแบบไหนขึ้นเลย
มาไปกันเลย อ่ะไปกันเลยอ่ะอ่ะอ่ะไปกันเลย
ขอตัดคลิปก่อนนะครับ
ไปไหนดีฮะ
อ๋อไม่ต้องตัดคลิปก็ไม่เป็นไร ก็ต้องทัวร์ดูบ้านนะ
ไปไหนดีฮะ
ตรงนี้ก็บ้านของผม
ไปกันเลยอ่ะอ่ะอ่ะไปกันเลย
มันก็ บ้านของผมธรรมดานะในนั้นก็มีไม่มีของอะไร ที่น่าสนใจหรอกครับจบแค่นี้แหละบ๊ายบาย <laughs> แค่นี้ก็บ๊ายบายแล้วจบ จบแล้วสวัสดีค่ะ